คนไทยจำนวนมากไม่ได้ทำงานเพื่อเก็บเงินครับแต่ทำงานเพื่อใช้หนี้ต่างหากไหนจะหนี้บ้านหนี้รถหนี้บัตรเครดิตกลายเป็นภาระที่กดทับคุณภาพชีวิตขณะที่ค่าครองชีพสูงขึ้นแต่รายได้เพิ่มไม่ทันครับหลายครอบครัวจึงติดอยู่ในวงจรหนี้โดยไม่รู้ทางออกและเมื่อคนจำนวนมากมีหนี้สูงปัญหาก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่ระดับครัวเรือนแต่มันเริ่มกระทบเศรษฐกิจทั้งระบบหนี้ครัวเรือนไทยจึงกำลังกลายเป็นระเบิดเวลาที่ต้องได้รับการแก้ไขอย่างจริงจัง อมรินทร์อัปเดต Big Issue เรื่องเล่ายามเช้าเคียงข่าวเติมสมองกับผมโตโต้ธนวัฒน์ ก่อนจะเข้าใจว่าหนี้ครัวเรือนกระทบเศรษฐกิจไทยมากน้อยเพียงใดต้องเริ่มต้นจากทำความเข้าใจก่อนว่าหนี้ครัวเรือนคืออะไรเกิดขึ้นได้อย่างไรแล้วทำไมจึงกลายเป็นตัวชี้วัดสำคัญของสุขภาพเศรษฐกิจทั้งระดับบุคคลและระดับประเทศเพราะหนี้ไม่ได้เป็นเพียงภาระของผู้กู้ครับแต่สะท้อนพฤติกรรมทางการเงินกำลังซื้อของประชาชนและเสถียรภาพของระบบเศรษฐกิจโดยรวม หนี้ครัวเรือนคือภาระหนี้สินที่เกิดจากการกู้ยืมเงินของบุคคลหรือครัวเรือนจากสถาบันการเงินเพื่อนำไปใช้จ่ายหรือดำเนินกิจกรรมทางเศรษฐกิจเช่นการกู้จากธนาคารพาณิชย์สถาบันการเงินเฉพาะกิจสหกรณ์ออมทรัพย์รวมถึงผู้ให้บริการทางการเงินที่ไม่ใช่ธนาคารครับอย่างบริษัทบัตรเครดิตสินเชื่อเช่าซื้อและสินเชื่อส่วนบุคคลโดยไม่รวมถึงหนี้นอกระบบ หนี้ครัวเรือนแบ่งได้เป็น2ประเภทหลักๆด้วยกันครับคือหนี้ที่สร้างรายได้เช่นหนี้เพื่อการศึกษาซื้อที่อยู่อาศัยหรือการลงทุนในธุรกิจซึ่งมีโอกาสสร้างผลตอบแทนในอนาคตอีกประเภทก็คือหนี้ที่ไม่สร้างรายได้ครับซึ่งหนี้ก้อนนี้เกิดจากการบริโภคเช่นหนี้บัตรเครดิตมีความเสี่ยงสูงที่จะกลายเป็นหนี้เสียหากขาดการวางแผนทางการเงินที่ดีความสำคัญของหนี้ครัวเรือนไม่ได้จำกัดอยู่ที่ระดับบุคคลครับแต่ยังสะท้อนสุขภาพเศรษฐกิจของประเทศเพราะเมื่อประชาชนมีภาระหนี้สูงกำลังซื้อจะลดลงการบริโภคชะลอตัวการเติบโตทางเศรษฐกิจก็ได้รับผลกระทบตามไปด้วย ข้อมูลจากศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยระบุว่าหนี้ครัวเรือนไทยในปี 2518 อยู่ในระดับน่ากังวลครับโดยหนี้เฉลี่ยต่อครัวเรือนสูงถึง 740,596 บาทเพิ่มขึ้นกว่า 22% จากปีก่อนหน้านี้และเป็นระดับสูงสุดในรอบ 4 ปีแม้ว่าครัวเรือนไทยส่วนใหญ่มีรายได้เฉลี่ยอยู่ที่ 51,000 ถึง 100,000 บาทต่อเดือนแต่กว่า 46.3% ไม่มีเงินออมฉุกเฉินและผู้ที่มีเงินออมส่วนใหญ่ก็มีเงินออมลดลงครับสะท้อนความเปราะบางทางการเงินที่เพิ่มขึ้นต้องบอกครับว่ากว่า 95% ของครัวเรือนไทยมีหนี้ครับโดย 65% เป็นหนี้ในระบบครับและอีก 35% เป็นหนี้นอกระบบซึ่งเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องครับสะท้อนข้อจำกัดในการเข้าถึงสินเชื่อในระบบที่น่ากังวลยิ่งกว่านั้นคือครัวเรือนกว่า 40% มีความเสี่ยงไม่สามารถชำระหนี้ได้ และ 74.4% เคยผิดนัดชำระหนี้ในช่วงเวลา 1 ปีที่ผ่านมา สาเหตุหลักมาจากรายได้ที่ลดลงครับ ภาวะเศรษฐกิจ และภาระหนี้ที่เพิ่มขึ้น ตัวเลขเหล่านี้สะท้อนครับว่าหนี้ครัวเรือนไม่ใช่แค่ปัญหาการเงิน แต่เป็นความเสี่ยงเชิงโครงสร้างของเศรษฐกิจไทย หลังวิกฤตโควิด -19 สัดส่วนหนี้ครัวเรือนต่อ GDP ของไทยเคยพุ่งสูงถึง 95.5% ในปี 2514 ครับ ซึ่งเป็นระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์แม้ล่าสุดจะลดลงเหลือ 86.8% แต่การลดลงนั้นไม่ได้สะท้อนการฟื้นตัวอย่างแท้จริง การลดหนี้เกิดจากรายได้ที่อ่อนแอ และการเข้าถึงสินเชื่อที่ยากขึ้น หรือที่เรียกว่า unhealthy deleveraging ซึ่งเป็นการลดหนี้เพราะเศรษฐกิจอ่อนแอ ไม่ใช่เพราะรายได้ดีขึ้นครับ ส่งผลให้การบริโภคชะลอตัว และอาจผลักดันหนี้เข้าสู่นอกระบบมากขึ้น เศรษฐกิจไทยจึงยังมีแผลเป็นจากหนี้ครัวเรือนที่ต้องได้รับการแก้ไขอย่างจริงจัง เมื่อหนี้จำนวนมากกลายเป็นหนี้เสีย จะส่งผลกระทบต่อระบบการเงินโดยตรงครับ ข้อมูลเครดิตบูโรระบุว่าเดือนตุลาคมในปี 2518 นั้น มูลค่าหนี้เสียของไทยสูงถึง 1.29 ล้านล้านบาท หรือ 9.5% ของหนี้รวมเพิ่มขึ้นจากปี 2566 อย่างมีนัยสำคัญ หนี้เสียกว่า 64% เป็นหนี้รายย่อยที่มูลค่าไม่ถึง 100,000 บาท และไม่มีหลักประกัน สะท้อนว่าปัญหาหนี้กระจายอยู่ในประชาชนจำนวนมาก หากหนี้เสียสะสมในระบบสูง สถาบันการเงินจะระมัดระวังการปล่อยสินเชื่อ ส่งผลให้เงินหมุนเวียนในระบบลดลง และกระทบการเติบโตทางเศรษฐกิจโดยรวม การปรับโครงสร้างหนี้เป็นมาตรการสำคัญในการแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือนครับ โดยเป็นการปรับเงื่อนไขการชำระหนี้ให้เหมาะสมกับความสามารถของลูกหนี้ เช่นการยืดระยะเวลาการผ่อน ลดดอกเบี้ย หรือการปรับค่างวด อย่างไรก็ตามครับ มีเพียงประมาณ 23% ของลูกหนี้เสียที่เข้าสู่กระบวนการปรับโครงสร้างหนี้ และมีเพียง 15% ที่สามารถกลับมาชำระหนี้ได้ต่อเนื่อง เนื่องจากข้อจำกัดด้านรายได้ ความมั่นคงของงาน และค่าครองชีพ แม้ผลลัพธ์ยังจำกัด แต่การปรับโครงสร้างหนี้ยังเป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยให้ลูกหนี้มีโอกาสเริ่มต้นใหม่ และกลับเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจได้ ในสถานการณ์ที่ปัญหาหนี้มีความซับซ้อนครับ และส่งผลต่อเศรษฐกิจทั้งระบบ องค์กรบริหารสินทรัพย์มีบทบาทสำคัญในการจัดการหนี้ที่มีปัญหา และฟื้นฟูมูลค่าสินทรัพย์ทางเศรษฐกิจ การบริหารหนี้เสียอย่างมืออาชีพ ช่วยลดภาระของสถาบันการเงิน เสริมเสถียรภาพระบบการเงิน และเปิดโอกาสให้ลูกหนี้ได้รับการปรับโครงสร้างหนี้ที่เหมาะสม นอกจากนี้การบริหารทรัพย์สินรอการขายยังช่วยนำทรัพย์สินกลับเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจ สร้างมูลค่าใหม่ และเพิ่มการหมุนเวียนของเงินในระบบบทบาทขององค์กรบริหารสินทรัพย์ จึงเป็นกลไกสำคัญในการฟื้นฟูเศรษฐกิจ และเสริมความแข็งแกร่งของระบบการเงินในระยะยาว การแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือนอย่างยั่งยืนต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนภาครัฐต้องกำกับดูแลการปล่อยสินเชื่ออย่างรับผิดชอบผู้ให้กู้ต้องประเมินความสามารถในการชำระหนี้อย่างรอบคอบและลูกหนี้เองครับต้องปรับพฤติกรรมทางการเงินและสร้างวินัยในการใช้จ่ายการแก้หนี้ครัวเรือนไม่ใช่มาตรการระยะสั้นแต่เป็นการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจและพฤติกรรมทางการเงินของสังคมทั้งระบบ หนี้ครัวเรือนไม่ใช่เรื่องของคนที่เป็นหนี้อย่างเดียวครับแต่ส่งผลต่อเศรษฐกิจทั้งประเทศเมื่อประชาชนมีหนี้สูงกำลังซื้อจะลดลงเศรษฐกิจก็เติบโตได้ยากและความเสี่ยงทางการเงินก็เพิ่มขึ้นการแก้ปัญหาหนี้จึงจำเป็นต้องทำอย่างจริงจังและต่อเนื่องเพื่อให้ประชาชนกลับมามีกำลังใช้จ่ายมีความมั่นคงทางการเงินและทำให้เศรษฐกิจเดินหน้าได้อย่างแข็งแรงเพราะหนี้ไม่ใช่ทางตันเสมอไปครับหากจัดการได้อย่างเหมาะสมก็สามารถเป็นจุดเริ่มต้นของการฟื้นตัวทั้งในระดับชีวิตของประชาชนและเศรษฐกิจไทยโดยรวม ส่วนในพีหน้าเรื่องอะไรนั้นติดตามตอนต่อไปใน AMARINUpdate Big Issue วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ